มาแล้วจ้า
เอาเลยครับคู่นี้เขาบอกว่าขิงก็ราคาก็แรงครับแสดงกันถึงความหาผาชาญชัยของเรือทั้งสองลำใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวลงพายแบบเต็มใบสายน้ำแตกกระสานสาเสร็จกระดอนกระเด็นไปสองฟากฝั่งเสียงพายน้ำสนั่นหวั่นไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีเริ่มจะเปิดผายหมายมือใส่กันแล้วตอนนี้มาดูซิว่าเรือที่ถีบธรรมดามีนามว่าธิดากระดิ่งทองสาวน้อยร้อยลีลาวันนี้เจอใครไม่เจอได้ไปเจอกับคำฝ้ายหัวเมืองและแม่ดาวหรือพี่น้องจากโบหุงว่าแล้วจะลุงจะเหลืองเที่ยวนี้มารู้กันมาดูกันจ้า
โอ้ยบัตรที่ว่าสาวน้อยกระดิ่งทองร้อยดีลาหรือไม่ดูในร่องน้ำสีแดงตอนนี้เปิดใบพายยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับครึ่งทางแล้วผ่านจะผ่านได้หรือไม่เข้าไปหัวเมืองอยู่น้ำนั้นสีน้ำเงินครับต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างกี้ต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างไปน้ำแตกกระจายกูหอมปุมาหลบหลีกหนีไปครับตอนนี้ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับกอดคอหัวท้ายสุดกันเป๊ะหัวท้ายจะมือกันเป๊ะหัวท้ายสุดกันเป๊ะ100 เมตรสุดท้ายใครจะเข้าเส้นชัยกันเลย
เอาละครับใครจะเข้าไม่เข้ามาดูตอนนี้ธิดากระดิ่งทองรับผิดชอบดวงน้ำสีแดงนะฟาดกับคำฝ้ายหัวเมืองคู่กี้สูสีเบียดหนีกี้มาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายใครจะอยู่ใครจะมาใครจะบูใครจะตายขอประกาศในกุ้งหอยปลาปูในสนามแห่งนี้ขยับออกไปคำฝ้ายกระดิ่งทองคำฝ้ายกระดิ่งทองธิดาหัวเมืองธิดาหัวเมืองธิดาหัวเมืองคำฝ้ายกระดิ่งทองปล่อยให้เรือไหล ไหล ไหล สุดท้ายก็ รวดเข้าเส้นชัย